เคเรามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกนะครับ แล้วก็อาจเป็น อี พี สุดท้ายที่เราได้เจอกันในซีรีส์ของ MEGABONK นะครับ วันนี้เรามาในคอนเซปต์ตัวละครที่กากที่สุดกับ อาวุธที่กากที่สุดอยู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คลิปนี้ก็อัด take เดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเพิ่ม เพิ่มอะไรดีทุกคน เดี๋ยวขอเลือกเป็นอาวุธก่อน แต่เราค่อยมาเลือกคัมภีร์ ถ้าเกิดเป็นคัมภีร์พวกพื้นฐาน อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างเงี้ย แต่เราเลือกไปเลย โอเคไหม อ่า ตรงนี้ความสูงของการกระโดด สู้พลังชีวิตดีกว่านะ เพราะว่าตัวเวโต้ผมเนี่ยมันบินได้ครับเนี่ยเห็นไหม เออ บินได้เป็นนกครับ ก็สาเหตุที่ผมพูดว่าไอ้ อี พี เนี้ยอาจจะเป็น อี พี สุดท้ายก็เพราะว่า ผมอยู่ในช่วงสอบปลายภาคแล้วนะครับ แล้วก็จะปิดภาคเทอม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันยาวๆเลย แต่อาจจะ แต่หลังจากเจอกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ MEGABONK แล้ว อาจจะเป็นเกมอื่นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เสาบอส เราต้องกดอันนี้นะ เอา ของแต่ว่าผมยังตีไม่เข้านะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคน น่าจะเห็นนะว่าผมมีตัวละครไอ้โลโก้ช่องของผมเนี่ยที่มันสามารถอ้าปากลืมตาได้แล้วนะ ก็ผมไปทำเพิ่มมาใช้เวลาแป๊บนึงทำเพิ่มมานะครับ ให้มันมีอะไรดูน่าเบื่อแก้เบื่อแทนที่จะดูเกมอย่างเดียวนะ หรือว่าทุกคนรำคาญก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะเอาออกนะ บิน อ่า ให้ผมรู้สึกถึงความกากของมันจริงวะหรือว่าผมกากวะ เราไม่เอานะครับ เอาเลย projectile ขออนุญาต refresh นะ อีกรอบ เฮ้ยทำไมถึงโผล่แค่นี้ อ่า นี่อาวุธที่กากอีกหนึ่งอัน ชังกี้ หิน หินหมุนครับทุกคน เขาบอกว่าตาม tier list เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นอาวุธที่อยู่ tier ที่กากที่สุดอีกหนึ่งอันนะ แต่มันก็ดูกากจริงแหละ คือมันหมุนโคตรช้าอะทุกคนเห็นไหม หมุนโคตรช้า แล้วมันจะมีใครโดนเนี่ย มอนตัวไหนจะโดนเนี่ย ตรงคลิปนี้น่าจะจบไปนะครับ ความเร็วการเคลื่อนที่ ความเร็ว projectile อืม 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 ความเร็วการเคลื่อนที่แล้วนะ เอามาวิ่งฟาร์มมาช่วงแรก ขอบินสิ เพราะผมบินได้นะ ดูดิ เดี๋ยวอะ เนี่ย มีแค่นี้แหละคน รอคอนนะ โอเคครับ projectile อุ้ย นี่ดี เดี๋ยวเราจะล่อมอน ตายเป็นสาม เดี๋ยวเราจะล่อมอนไอ้พวกนั้นมานะ อึ๊บ บิน อ่ะ แล้วผมบินไง ผมสูงจัด เดี๋ยวจะล่อไอ้พวกนี้มาปั๊บ ผมกดนิวเคลียร์ ตุ้ม เอ๊ สวยงาม ดีจนกายฟื้นฟูจริงๆก็ถ้าเกิดผมบวกกับคัมภีร์ที่กากที่สุดลงไปด้วยเนี่ย อืมไม่น่ารอดปะเอาแค่เอาเอาแค่อาวุธก็น่าจะพอปะทุกคน ถ้าเกิดผมกดคัมภีร์ที่กากที่สุดไปด้วยนี่ทุกคนว่าจะรอดไหม แต่ผมว่าไม่น่ารอดนะเฮ้ย อ้า เหลือครึ่งหลอดแล้ว ดูไม่มีแววเลยแล้วผมอาจจะเจอบอสเอ่อความยากบวกสิบ damage นี่วัดแล้วความยากบวกสิบ ไป บินอ่าบินหลบครับ เอาไปเล่นนะมานะเอาเรื่องนะทุกคน เราโจมตีผมจะบินไปเอาชายสองอันข้างล่างอ่านี่มาอีกแล้วครับ อาวุธอีกอันหนึ่งที่อยู่ในหมวดหมู่ที่กากที่สุด Space Noodle คืออะไรมันแปลว่าอะไรเส้นก๋วยเตี๋ยวอวกาศเหรอเนี่ย คนเห็นไหมไอเลเซอร์เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบครับหลบ ไม่ได้กินผมหรอกนะผมบินได้นะ เอ้าเต็มเต็มทุกคนเฮ้ยคลิปเราจะสั้นแค่นี้หรอ ไม่นะ ต้องเคลียร์บอสก่อนบอสตอนนี้บอสเป็นตัวปัญหาของเราปัญหาละ หินหมุนๆที่ผมก็ไร้ประโยชน์จัดเลยนะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะตอนนี้ คือที่ ที่ดูพึ่งพาได้เนี่ยก็คือไอ้ทอร์นาโดของไอ้ตัวเบิร์ดโดนะคือทอร์นาโดมันโหดอยู่ไง คุณคุณดูดิว่าไอ้นี่มันโคตรกากอะเอาความยากมาตอนนี้น่าจะไม่รอดนะต้องอัปเกรดของมันตี อืมครับ ต้องเมมครับเมม ปึ๊บหลบ มันไม่มี damage เว้ยดูดิ เปิดกล่องอุ้ย นี้ อ่าจะเป็นตายเป็นหกความยากความยากไม่มาไม่หยุดเลยอ่ะ อืมเอาเอาเอานี้ก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้มาเคลียร์ก่อนผักกระทบให้มีแต่ผักกระทบทุกคนกากจัดขออนุญาต เอาเอานี่แหละ เฮ้ยเหมือนผมเห็นคัมภีร์หนึ่งนะที่มัน เอ่อเพิ่มการผลักกระทบป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกัน เพิ่มเกราะครับ ตอนนี้เรามีเกราะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้กดไปน่าจะมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะฝูงมาแล้ว มันมากมายกำลังจะมารุมผมนะ เพิ่ม เอ็กซ์ พี ยังไม่ได้คัมภีร์เลยนะครับเดี๋ยวเราไปกดไอ้นั่นก่อน พินปั๊บอ่า เอ้ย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 ใจเย็นลูก damage หน่อยลูก อืมความยากไม่มาไม่หยุดว่ะต้องกดแล้วว่ะ อ๋อคือตัวที่เรากำลังทำ Space Noodle อยู่เนี่ยมันไม่เราไม่สามารถฆ่าได้นะต้องรอให้มันหมดนะ เข้าใจความกากของมันแล้ว ใช่แล้วตอนนี้ก็ผมกำลังโดนรุม อ่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่กากที่สุดนะครับระเบิดฝังดินเนี่ยวางระเบิดรอบตัวเนี่ยเมื่อศัตรูเข้าใกล้เนี่ย คลิปคลิปอื่นผมเป็นชั่วโมงนะคลิปนี้น่าจะไม่ถึงนะครับ เฮ้ย โห โอเค เราพยายาม ยื้อเวลา แต่ผมขอกระโดดเพิ่มครับเราจะเอ้ยน่าจะเอาดูดเลือดมาว่ะใช่ปะ เนี่ยไอของให้เรากด Space Noodle เนี่ยอืมมันมันจะไม่โดนเราฆ่าเว้ย ก็คือปัญหาคือไม่โคตรกาก เพราะว่ามันไม่โดนเราฆ่ามันก็เข้ามาใกล้เราได้เรื่อยๆไงผมเข้าใจมันแล้วเดี๋ยวเอาโชคมาหน่อย ปรับเวลนิดนึงนะครับ เอา damage ว่ะมันมี damage ด้วยเหรอยกเลิก damage มัน เฮ้ย ไม่กากหมดเลยอันนี้ก็สุ่มอ่ะเพิ่ม เอ็กซ์ พี เอาเอาของที่มันมาดูดีๆหน่อย เราอาจจะทุกคนเอาอะไรดีระหว่าง projectile กับเพิ่มขนาดเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเพิ่มขนาดกันนะ ก็จะเอาอืมนี่เราจะทำก้อนหินข้างข้างรอบๆผมเนี่ยให้แม่งโคตรใหญ่กันนะทุกคน อาจจะเก่งขึ้นมาก็ได้คือผมอาจจะเป็นคนแรกที่ ค้นพบความลับไงเพราะจริงๆไอ้ พวกนี้มันเก่งแต่ไอ้พวกจัด tier list อ่ะมันมั่ว ผมก็พูดไปเรื่อยเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาวิ่งหนีมันที่มันนั่นผมอะ ไล่ผมอะ ทั้งที่แม่งเป็นมอนแบบมอนกระจอกอะ อ่าบัตรเครดิตได้โชคนะครับแต่เราแต่เราบินได้ไงเราได้เปรียบตรงนี้แหละ พวกเด็กน้อยพวกนี้มันบินไม่ได้เว้ย ดิดูผมบินเลย โหชิวจัดเราเป็นนกแล้วอ๋อ เก็บอ่ะเรากดอย่างเงี้ย เอ่อเพิ่ม เอ็ก พี เหรอ เอ็ก พี ก่อนเผื่ออนาคตเราได้ไปไกลๆนะ ไกลๆกับเขาบ้างเอา เอ็ก พี ก่อนช่วงแรก พอมันจะพอมันจะล้อมเราเนี่ยแต่เรา อันนี้คืออะไรอะระยะเวลาระเบิดสี่วิ ขอเพิ่มระยะเวลาพวกนี้คือระยะเวลาหมดเลยเว้ยทุกคน อ๋อ ผมรู้งี้ผมน่าจะเอาไอ้ฮีโร่ที่กากอีกหนึ่งตัวมานะที่มันชื่อว่าไอ้ตัวเท้าน้ำแข็งอะเพราะไอ้เท้าน้ำแข็งนั่นมัน มันเป็นตัวบวกระยะเวลาตามเลเวลไงทุกคน เออว่าถ้าเกิด โหลืมเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรดีแล้วครับเพราะตัวนั้นก็ เอามาก็ลำบากผมเอาตัวนี้มาก็ดี ผมพอเข้าใจอยู่นะที่คนเขาบอกว่าตัวนี้กากอะคือมันกากตรงที่แบบว่า ตัวอื่นมันจะเก่งขึ้นตามระยะเวลาเลเวลที่มัน เล่นไปใช่ไหมครับ โอ้ อ่าโดนไฟไกลน่าสนใจ แต่ว่าตัวเนี้ยต่อให้เลเวลมันเพิ่มขึ้นไปมากแค่ไหนนะ stat มันก็ไม่เพิ่มนะเพราะว่า passive ของมันเนี่ยคือการที่มันต้อง เดินนะครับเฮ้ย อะไรบินตามผมอะตัวฝูงมา เอาแล้วไงมึง เยอะจัดไม่เป็นไรครับเราบินได้ เชะ แฟนคลับเราเยอะนี่แต่ผมบินได้ไง โอ้มันพลาดแล้ว โอ้โคตรเยอะทุกคน ลงอย่าลงนะหาลงตายนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วเครื่องจะตก ต้องต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้นต้องรีบบูทขึ้นอ่า เดี๋ยวเราขึ้นลงลงไปเก็บของทองได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลงไปเก็บ power up ก่อน ป๊าบโอเคได้รู้กันนะพวกมึง ลงมาเคลียร์เพิ่มขนาด เอาหินไปหมุนๆนะครับตอนนี้ damage ว่ะเพิ่ม damage ไปเราอาจจะคือเราอาจจะยังไม่เห็นความเก่งของมันไงแต่เราลองเพิ่ม damage ให้มัน ความยากนี่อย่าไปหาเพิ่มนะครับเพราะตอน ตอนนี้ก็ยังไม่ไหวแล้ว มันไหวไหมเนี่ย อาวุธที่กากที่สุดลงกับตัวละครที่กากที่สุด อ่าผักกระทบนะต้องเดี๋ยวเราอัพขนาดเองนะครับ โหบอสเกิดทุกคน แล้วตีไม่เข้าแล้วตอนนี้ตีบอสไม่เข้าปัญหาหลักแล้วเฮ้ยแล้วเครื่องจะตก โอเคโอเค สติครับสติ สติครับ เราอาจจะ อุ้ย อ่ะ อาร์ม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 โชคนะตอนนี้ต้องอัพโชคให้ผมรอดไปจากตรงนี้ อุ้ยแล้วมันมันตายทันทีเลยมีโอกาสตายทันทีเลย ตายเพราะอะไรอ่ะ เฮ้ยมันโดนมันโดน skill อะไรอ่ะทุกคน โอ้ ใจเย็นครับใจเย็น ไปเล่นนะมันอาจจะโหดได้นะเมื่อกี้ผมเห็นบอสเลือดยังไม่หมดเลยแม่งตายแล้วเหมือนมันมันชนหลอดอะไรสักอย่างมันก็ตายไปเลยอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ไม่เคยเล่นนะแบบเนี้ย เพิ่ม เอ็กซ์ พี เราต้องไปกดเสาบอสละเพราะว่าน่าจะไม่ทันเวลาละ หนึ่งนาทีแล้วนะครับ เพิ่ม เอ็กซ์ พี ทำ damage แล้วมันมันชนอะไรผมเนี่ยอ๋อมันเป็นไอ้นั่นเป็นตัว Space Noodle กากอย่าหาเล่นนะทุกคนไอ้ Space Noodle เนี่ย โชคครับความยากอย่าเพิ่งอัพนะขนาด เฟิร์สตายจำนวนตัวที่ตายดิเออมันได้หมุนได้เยอะไงใช่ไหม อ่าขนาดครับหินผมเริ่มใหญ่แล้วนะไอ้ใครที่หมิ่นหินผมไว้ Space Noodle ผมไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวถูกแล้วครับหมิ่นมันเถอะครับแม่งโคตรกากเลยครับ อ่ะทุกคน บิน ต้องเล่นยังไงเนี่ย คือผมต้องทำยังไงให้มันตายอ่ะใครคนช่วยบอกผมหน่อยดิ ก็จะเหมือนเห็นหลอดทุกคนเห็นหลอดทางซ้ายป่ะมันมีหลอดขวากับหลอดซ้ายนะคือหลอดซ้ายมันเริ่มแบบเริ่มมานะ ผมว่าเรามีโอกาสนะเดี๋ยวผมไปเก็บ power up เฮ้ย โหแล้วเครื่องตกเมื่อกี้ การไม่ค่อยดีครับ ที่เครื่องตกนะ เราต้องหาทางนะทุกคน ทางไปเก็บ power up ตรงไหน อ่าได้แล้วได้ power up แล้ว รู้กัน มันพลาดแล้วมันเล่นผิดคนแล้วบอสอ่ะ อ่านี่นี่เดี๋ยวผมบอสก็จะตายแล้วนะครับอุ้ยตายหมดเลยครับทุกคนดูบอสดิ มันโดนหลอดข้างหลังแล้วก็ตายไปเลยเห็นปะที่โคตรโหดอ่ะทำเป็นเล่นนะเนี่ยวิวผมอ่ะ เป็นเล่นนะใครหมิ่นไว้เดี๋ยว เดี๋ยวรู้นะพวกที่จัด tier list ไว้ tier F อะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้ว่าผมจะรอดไหมเนี่ยผีเนี่ย แล้วควรจะไปเลยดิ เดี๋ยวอันนี้มันโดนตัวปั๊บผมไปเลยนะ เรียกไปของ drop ครับเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงของ drop เขาอยู่ฝั่งนี้ เอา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 มันไถผมละเอาเอาอ๋อมันเป็น Space Noodle เอ้ยยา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  ขอขอกล่องก่อนทุกคน อ่ะอ่ะ อุ้ยสวยอันนี้สวยเลย นี่สวยเลยเดี๋ยวมันได้รู้เอ้ยเอ้ยตัวผมจะต้มตายโอ้ไอ Space Noodle ทุกคนแม่งโคตรกากผมพูดแค่นั้นแหละ คือเวลาเราโดน Space Noodle ใช่ไหมเราโอ้โหว่าเราทุกคนเห็นใช่ไหมครับเวลาเราเชื่อมไปที่มอนตัวหนึ่งอะแล้วไอมอนตัวนั้นแม่งจะไม่ตายเลยเว้ยแล้วมันก็จะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเข้ามาหาเราแล้วผมเมื่อกี้ผมก็โดนไอผีตัวนั้นทำ damage ตัวผมตายอ่ะ คนก็ดูเอานะว่า damage ที่มาจากผมเมื่อกี้ damage ที่มาจากทั้งหมดอ่ะคือมันมาจากตาเลือดเว้ย เนี่ยมันมาจากตาเลือดมาจาก มาจากพายุหมุนมาจากพิษ มาจาก มาจากของทั้งนั้นอ่ะทุกคนดูอาวุธดิผมไล่ให้ดูเนี่ย ระเบิดฝังดินนี่เห็นปะ เจ็ดพัน ทั้งเกม ดี พี เอส ยี่สิบเอ็ด ทั้งกี้สองพันเก้าทั้งเกมเล่นไปสิบนาที ดี พี เอส ห้า Space Noodle นี่หนักเลยตัวทำผมตายเมื่อกี้ เล่นไปทั้งเกมอ่ะ ดี พี เอส สาม damage พันสี่ คือหรือผมกากเองก็ไม่รู้นะคือใครเนี่ยที่เล่นไอ้สามอาวุธข้างล่างของผมเนี่ยแล้วโหดเนี่ย ก็บอกผมทีนะครับก็สำหรับใคร ใครเล่นโหดก็คอมเมนต์บอกผมทีนะว่าไอ้สามอาวุธนี้มันโหดนะคือผมเล่นแล้วแม่งกากจริงๆอ่ะไม่รู้จะทำยังไงทุกคน อ่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปแล้วก็น่าจะไปเจอกันในช่วงปลายของเดือนตุลาเนี่ยก็ใครๆที่ชอบคลิปของผมแล้วก็ชอบอยากติดตามอะไรเงี้ยก็ช่วยกดติดตามกด sub กดใจให้เป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวเรา หลังจากเดือนตุลาเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันยาวๆเลยนะครับ YouTube ผมจะอัพคลิป เกือบทุกวันเลยแล้วกันนะทุกคนถ้าเกิดใครยังติดตามไปเดี๋ยวก็จะมาดูกันนะว่าจะเป็นเกม MEGABONK หรือว่าเราย้ายไปเกมอื่นหรือเกมอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวไปแล้วครับบ๊ายบายครับบิวนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับว่าบิวเนี้ยแม่งโคตรกากทุกคน